สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Channel ไฟแล้วนะคะ หลังจากที่ฟ้าลงคลิปไปนะคะทุกคน คือฟ้าได้สั่งกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วมันก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนคือฟ้าตื่นเต้นมากนะ คือแบบเห็นกระเป๋าแล้วคือมันสวยมากนะคะ ฟ้าก็เปิดดูเฉยๆนะคะ ทุกคนก็แบบว่าจะเปิดพร้อมท่านผู้ชมมาแหละแต่ก็แบบอดใจไว้ไม่ได้นะคะ ก็มันก็เลยต้องเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มนะคะที่ใบแรกนะ ก็คือกระเป๋าตังค์นะคะ เป็นของ Brand MARIKAI นะคะ เขา MARIKAI MARIKAI whatever <laughs> เป็นของอะไรก็ตามนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะคะ ก็คือมันสวยมาก เดี๋ยวฟ้าจะเปิดให้ดูแต่ว่าฟ้าใส่บัตรใส่ตังไปแล้วนะทุกคน ก็แบบอันนี้ก็จะเป็นแบบช่องบัตรนะคะ แล้วมันก็จะเป็นตังตังตังนะคะ ก็แบบก็ไม่ค่อยมีตังค์อะทุกคนก็เลยไม่อยากจะโชว์ว่ามีตังค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนเออ ก็แบบช่วงโควิดด้วยเนาะก็แบบไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยตังค์ก็ไม่มีทุกคนงานก็ไม่ได้ทำเออ ก็แบบอันนี้ก็ใบแรกนะคะทุกคนคือมันสวย แล้วมันเป็นตารางอ่ะ มันสวยมากนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้น price ให้ตรงนี้นะคะว่า how much is it โอเคนะคะ เดี๋ยวไปใบต่อไปเลยนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนทุกคน อันนี้ก็จะคือใบที่สองทุกคน ก็คือดีงานคือดีนะคะ มันก็แบบอย่างเงี้ย คือแบบสะพายแบบเนี้ย เออสะพายข้างอะไรอย่างเงี้ย แบบใส่ไหล่เราอะไรเงี้ย ทุกคนแบบเนี้ย ก็คือแบบ คือมันดี แล้วข้างในมันกว้างด้วยนะทุกคน ข้างในแบบกว้างมาก เฮ้ยแล้วมันมีกระเป๋าซิปในด้วยนะแถวนี้มันมีกระเป๋าในด้วยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ price ให้นะคะว่ามันเท่าไหร่นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ให้ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะแบบไปใบต่อไปเลยนะคะทุกคน ทุกคนคือใบเนี้ยเป็นใบที่แบบว่าฟ้าเห็นแล้วคือแบบฉันต้องได้อะและฉันต้องตำให้ได้นะทุกคนคือมันเป็นทรงหมอนจ้าแบบนี้ คือแบบยั่วๆนะคะ คือแบบอยู่บ้านแล้วไม่ได้ไปไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือแบบขอให้แค่มีนะคะทุกคนคือแบบมันกว้างมากข้างในอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะทุกคน เพราะว่ามันมีกระดาษข้างในก็คือแบบเขาไม่ได้เอากระดาษออกให้ คือแบบมันคงจะแบบทำให้ทรงมันไอ้นี่อย่างเงี้ยเอาออกไม่ได้อ่ะแล้วก็คือ detail ข้างในนะคะ มันก็จะมีซิปข้างในนะคะทุกคน แล้วก็มีซิปข้างนอกด้วยนะคะ อย่างนี้ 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 คือมันดีมากเลยนะคะ คือแบบฟ้าเห็น คือใบนี้คือใบที่ฟ้าซื้อเลยนะคะ คือแบบใบที่ฟ้าแบบจองไว้เลยว่าฉันต้องได้ใบนี้นะคะ ฉันต้องได้ใบนี้ คือมันเลิศมาก คือแบบไฮโซหรูหรานะทุกคน เออ ถึงจะไม่แพงก็แบบดูแพงได้ เขาพูดอะไรอะ ถึงเขาเรียกอะไรวะ ถึงจะซื้อมาไม่แพงก็แบบดูแพงได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เออ ก็นั่นแหละ ฟ้าก็แบบพูดไม่ถูกแล้วพูดก็แบบยังติดติดขัดๆอยู่อย่างเงี้ยทุกคน คือบางทีแบบมันภาษาอังกฤษกับภาษาไทยใช่ไหม คือแบบมันก็ต้อง mix กันอะเออ ไม่รู้สิ <laughs> คือแบบเริ่มจะลืมภาษาไทยแล้วมั้ง คืออย่างเงี้ย เออ บางทีก็คือแบบถ้าคุยกับท่านผู้ชมอะไรเงี้ย บางทีภาษาอังกฤษมันก็จะออกมา บางทีมันก็จะออกมาเป็นภาษาไทยอะทุกคน เออ นะจ๊ะ ก็ทนฟังไปก่อนนะคะ จะพยายามนะคะ พูดภาษาไทยให้รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวนี้คือแบบพูดภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านฟ้าก็คุยภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะคะ กับคุณแม่ส่วนมากนะคะ จะไม่ไทยเลยนะคะ ก็คือแบบภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย mix นะคะ เดี๋ยวจะไปใบต่อไปเลยนะทุกคน คือมันเลิศมาก โอเค อันนี้ใบนี้ก่อน อันนี้คือใบต่อไป คือมันสวย คือมันเป็นแบบเนี้ย เหมือนกล่อง แต่มันก็ไม่ใช่ทรงกล่องนะทุกคน แล้วดูข้างในมันแบบนี้ อุ้ยฟ้ามีปากกา ฟ้าเอาปากกาใส่ด้วย มีปากกา นินจาคือสวยมากลุง แล้วมันก็แบบสะพายได้เบาๆนะทุกคนแบบเนี้ย คือแบบ แล้วก็เดินไปตลาดอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ price ตรงนี้ไว้ให้นะคะว่า how much นะคะ คือมันเลิศและมันดีและมันสวยมากเลยนะทุกคน และนี่ก็คือกระเป๋านะคะที่ฟ้าให้ซื้อมานะคะ แล้วก็อันนี้อันที่สองนะคะ แล้วก็จะไปอันต่อไปนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เอาโซ่ไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยใบนี้นะคะ คือแบบว่าฟ้าเป็นคนอะไรที่แบบซื้อเปลืองมากเลยทุกคน เออ คือแบบไม่ได้ไปไหนแล้วก็แบบอยากซื้อ คือมันต้องตำ คือมันต้องได้อะทุกคนเข้าใจปะเออ วันนี้นะคะก็แบบมารีวิวกระเป๋าแค่นี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ฟ้าขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บาย